ความพยายามไม่เคยทำให้ใครพ่ายแพ้ ความท้อแท้ไม่เคยทำให้ใครมีชัยชนะ เขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือ เขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้เราทำได้ใช่อับจน เกิดเป็นคนมันต้องสู้ สู้ๆนะคะทุกคนสู้ที่ YouTube สำเร็จทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Sawittha Roth by เจมันค่ะพี่น้องจ๋า Hallo alle zusammen Welcome to Sawittha Roth by เจมันกับพี่น้องจ๋าโอ้ยแต่งอะแต่งแต่งให้เจ้าของงามก่อนพี่น้องจ๋านะคะ ก็อยากให้ดูสวยอะเพื่อนๆจ๋าตื่นเช้ามาอะตื่นเช้ามาก็อะลูบๆผมสักหน่อยก็ โอ้มือนี่งามเด้อบอกเจ้าของพี่น้อง <laughs> เป็นอีหลีกับพี่น้องจ๋าค่อยเป็นจังสั่นพี่น้องจ๋าค่อยมักย่องเจ้าของจ้ะนะคะชื่นชมตัวเองรักตัวเอง แล้วก็จะบอกบอกตัวเองทุกๆวันว่า วันนี้ฉันต้องโชคดี ฉันต้องมีความสุข สิ่งดีๆ ต้องมาหาฉันต้องเข้ามาหาฉัน ยิ้มรับสิ่งดีๆนะคะเพื่อนๆ บางคนหน้าบูดน่ะ ไม่มีใครอยากจะอยู่กับคนหน้าบูดนะ คนหน้าบูดไม่มีใครอยากเข้าใกล้กับเพื่อนๆจ้าเราลองมาหัดยิ้ม ยิ้มใส่กระจกก็ได้นะคะ ทักทายตัวเองในในกระจกก็ได้ บอกรักตัวเองในกระจกนะคะเพื่อนๆ เป็นจังสั้นค่ะเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆคะวันนี้ก็มีอะไรอะไรมาให้เพื่อน ลองคิดดูนะ เป็นส่วนตัวนะส่วนตัว Sawittha Roth คิดนะอ่า Sawittha Roth ทำช่องที่ทำจริงจังก็สามเดือนนะพี่น้องเนาะเพื่อนๆที่ได้ติดตามกันก็คงจะรู้ดีนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่สี่นะคะเนาะแต่ว่าอ่าช่วงช่วงสามเดือนนี่ก็ก็บ่มีคนติดตามหลายเด้อค่ะเพื่อนๆจ้ะบ่มีคนติดตามหลายเพราะว่าเฮาลงแต่ละคลิปนึงน่ะ ก็มีคนดูอ่าสูงสุดก็ประมาณร้อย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 กว่าเนาะนะคะร้อยกว่าอ่าส่วนตัวนะ ก่อนหน้านี้นะ คือเขาเฮ็ดใหม่ๆน่ะ เราจะลงเช้าเย็นเลยเพื่อนๆจ๋าลงวันละสองคลิป เพื่อนๆลองมาคิดตาม Sawittha Roth นะ ลองคิดตามกันนะเอ่อมีหลายคนนะที่ไม่มีเวลาลง ไม่มีเวลาลงคลิป หรือว่า หรือว่าเพื่อนอาจจะอยากให้คลิปของตัวเองมียอดดู หลายร้อย หลายร้อยคน หลายร้อยวิวก็ว่าได้เนาะนะคะ สมมติว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนาะสมมติสมมติมีเพื่อนคนหนึ่งลงคลิปหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ แล้วมียอดคนดูน่ะสี่ร้อยคน ว้าวสี่ร้อยคนนะสี่ร้อยคนนะ ต่อหนึ่งคลิปต่อหนึ่งสัปดาห์สี่ร้อยคน แต่ Sawittha Roth ลงคลิปเดียวมีคนดูอยู่อ่ะอย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยอ่ะ เอาอย่างน้อยเอา อย่างน้อยแปดสิบคนอ่ะสมมติว่าแปดสิบคน สวิถาลงเช้าเย็น แปดสิบคน วันหนึ่งลงเช้าเย็นก็เป็นร้อยหกสิบถูกป่ะถูกคะ อาทิตย์หนึ่งก็เจ็ดวัน เจ็ดวันก็เป็นสิบสี่ครั้งสิบสี่ครั้ง อ่าสิบสี่ครั้งครั้งละแปดแปดสามอ่าแปดสี่สามสิบสอง แปดหนึ่งเป็นแปด เป็นสิบเอ็ด พันหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะเพื่อนๆต่ออาทิตย์หนึ่ง ถ้าลงเช้าเย็นวันละสองคลิป เจ็ดวันสมมติว่ามีคนดูแค่แปดสิบคน ต่อคลิป ถ้าลงอาทิตย์หนึ่งเป็นสิบสี่คลิป สิบสี่คูณแปดสิบเป็นพัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วิวถูกปะถูกคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบวิว แต่ถ้าเพื่อน ลงคลิปเดียวมีคนดูสี่ร้อยคนสี่ร้อยวิวถูกปะถูก ลองเปรียบเทียบดูนะ ยอดวิวน้อยแต่แต่เราลงทุกวันลง ลงทุกวัน อ่ะสมมติว่าอ่ะสมมติว่าลงวันละคลิปก็ได้วันละคลิป แปดสิบแปดสิบ แปดสิบวิวต่อหนึ่งคลิป แปดเจ็ดห้าสิบหกก็ยังมากกว่าใช่ไม่ใช่ห้าสิบหกก็คือห้าร้อยหกสิบวิวแมนบอแมนคะ เปรียบเทียบดูนะ Sawittha Roth เองก็เหมือนกัน ลงคลิปไปแล้วน่ะ เพื่อนมาให้กำลังใจเราไปให้กำลังใจเพื่อนเราไปกดดูยังคลิปเก่าอยู่เลยเพื่อนๆจ๋าสวิถาเองก็ไม่อยากดูคลิปเก่านะ เพื่อนๆก็เหมือนกันเชื่อว่าเพื่อนๆก็เหมือนกันไม่อยากดูคลิปเก่าของเพื่อนแน่นอนอยากจะดูคลิปใหม่ๆถูกปะถูกคะ จริงค่ะ เพราะว่าเราเล่นทุกวัน เราเล่นทุกวันเราก็อยากดูคลิปใหม่ทุกวันแมนบอแมน อันนี้อยากให้เพื่อนๆลองคิดดู ความสำเร็จของพวกเรา พวกเฮาเฮ็ดเงินเอาเฮ็ดเอาเงินเพิ่นเข้าใจบ่คะ เฮ็ดเอาเงินเพิ่น บ่ได้เอาเงินกันและกันเพราะฉะนั้น ข่อยมีแนวดีๆฉันมีแนวดีๆก็อยากจะบอกเพื่อนๆอยากบอกหมู่ๆลองคิดเบิ่งเด้อ ลงคลิปบ่อยๆมื้อนี้เพิ่นบ่เห็นมื้ออื่นเพิ่นก็สิเห็นของเฮาแม่นบ่แม่นคะ ถูกบ่ถูกคะ คลิปนี้เราอาจจะไม่มีคนดูเยอะไม่เป็นไร แต่คลิปหน้าของเรามีคนดูเยอะล่ะ ถูกบ่ถูกคะ มันก็ balance กันแม่นบ่แม่น มันก็มันก็ balance กันเฮาลงทุกมื้อก็มีคนเบิ่งทุกมื้อถูกบ่ถูก อันนี้ Sawittha Roth ไม่เคยกักเรื่องอ่าเรื่องเคล็ดลับดีๆ อยากจะบอกเพื่อน เพราะว่าอยากให้ทุกคนสำเร็จไปนำกันเพื่อนๆจ้าเรามาช่วยกันขุดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยกัน ถ้าผ่านกฎแล้วเพื่อนๆ พูดก็พูดนะ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เรามีกินมีใช้ตลอดชีวิตเราเลยนะ ถึงลูกหลานแล้วด้วยนะ คิดดูดีๆ คิดดูดีๆนะคะ Sawittha Roth เองเล่นเฟซบุ๊กมาน่ะ หลายปีแล้วก็ใส่ซื่อนี่ล่ะใส่ซื่อนี่ล่ะ Sawittha Roth นี่ล่ะบ่ได้มีหยังดีขึ้นพี่น้อง ลองมาทำ YouTube เหมือนกัน หัดเว้าใส่โทรศัพท์ ไปถ่ายความสุขของเฮา เฮามักกินเฮาก็ถ่ายกิน เฮามักไปเที่ยวก็ถ่ายเที่ยว เฮามักไปวัดก็ถ่ายไปวัด เฮามักอ่าปลูกผักปลูกมีก็ถ่ายปลูกผักปลูกมีลงมาให้หมู่เบิ่งดีบ่ดีคะ เราเอาความรู้เราเอาความสุขของเรามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ใช่ไม่ใช่ เพื่อนมาเบิงทุกคนให้กำลังใจกัน ไม่มีใครหรอกที่จะมาให้กำลังใจเพื่อน แมนบอแมนคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน พวกเรามาเอาเงินกับเพื่อนด้วยกัน ดีบ่ดี เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราลงคลิปทุกวัน วันนี้เพื่อนเราไม่เห็น แต่วันพรุ่งนี้เพื่อนเราเห็นคลิปแมนบอแมนอันนี้ขันลง อาทิตย์ละเทือ มันกับบ่เด้งให้หมู่เบิงได้พี่น้อง ถูกบ่ถูกคะ อันนี้อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จด้วยกัน เรามาทำบ่อน้ำมาขุดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กับช่อง YouTube ด้วยกัน เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเหมือนเดิม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ให้กับ Sawittha Roth คนนี้นะคะ มาดามโรสคนนี้ขอบคุณจากใจค่ะนะคะ ก็เป็นกำลังใจและก็อยากบอกว่า ไม่มีคำว่าสายหากว่าเรายังได้เริ่ม ไม่มีคำว่าอยู่ที่เดิม หากว่าเรายังค้นหา ไม่มีคำว่าเป็นที่หนึ่ง หากว่าเรายังพึ่งพา ไม่มีคำว่าช้า หากว่าเราลงมือทำ ลงมือทำนะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ รักนะจุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดถูกใจด้วยล่ะ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ Tschüss Auf Wiedersehen.